สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ARCPOSH Tales นะคะ วันนี้แม่หมอลองใช้ไมค์ดูเนาะ ว่าเป็นยังไงฝากคอมเมนต์กันด้วยนะคะ จะชัดขึ้นบ้างไหมอะไรอย่างนี้ ก็ก่อนอื่นเลย ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมรับฟังคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามฝากดูโฆษณาเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะ ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกดสมัครสมาชิกได้หรือว่าเป็นครั้งคราวด้วยปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำในหัวข้อเรื่อง เอ๊ะทำไมแม่หมอลืม พี่ไพ่อยากบอกอะไร ก็ด้วยสามสำรับนี้นะคะ Wisdom of the Oracle Cozy Witch Tarot Deck แล้วก็ Past Life Energy Oracle เนาะ มาเริ่มต้นด้วย Wisdom of the Oracle ก่อน หลังๆมาแม่หมอไม่ค่อยเช็คพลังงานของเพื่อนๆแล้วเนาะอยากจะเปิดเลย ขอพลังแห่งพระรัตนตรัยอันแผ่ไพศาลนี้จงสถิตในการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆนะ อย่างที่บอกเนาะว่าสำรับนี้แม่หมอก็เล่นไม่กี่ครั้ง อาจจะต้องไปเปิดคู่มือบ้างมาค่ะพี่ไพ่อยากบอกอะไร อยู่ดีๆก็อยากใช้สำรับนี้เนาะแม่หมอขยับมุมนิดนึงในการทำ <laughs> ขยับในส่วนของโต๊ะเนาะ ก็เลยจะแบบว่าจัดวางไพ่จะงงๆนิดนึงทั้ง 4 ใบนี้นะคะ Exchanging Gift to the Sea Time for a Nap แล้ว Go to the Distance เนาะใบแรกนะคะ Exchanging Gift เนาะโอกาสมาถึงคุณแล้ว ถึงเวลาแล้วแหละที่พอได้รับโอกาสแล้วคุณก็ต้องทุ่มเท แรงกายแรงใจเวลามุ่งมั่นไปกับสิ่งนั้นนะอย่ากลัว ก็คือแบบเหมือนแบบเต้นรำทำไปด้วยความสุขสนุกสนานด้วยนะคะเนี่ยสำหรับใบนี้เนาะแล้วก็ To the Sea ใบนี้ก็คือถึงเวลาแล้วแหละที่จะปล่อยชีวิตอะให้ไหลไปตามกระแส เพราะว่าสิ่งดีๆอ่ะกำลังรอคุณอยู่เหมือน go with the flow เนาะใบนี้ ส่วนใบที่ 3 นะคะ time for a nap คือถึงช่วงเวลาที่พักผ่อนของคุณแล้วแหละ กับการที่กลับมาใส่ใจสนใจตัวเอง กลับมาดูแลพักผ่อน เนี่ยบางทีอ่ะมันก็ทำให้ไปถึงความฝันได้ เพราะว่าในระหว่างทางอ่ะการไปสู่จุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายของเพื่อนๆอ่ะมันก็จะต้องมีช่วงเวลาของการหยุดพัก เพื่อให้แบบจิตใจร่างกายได้พักผ่อน บางทีคุณอาจจะมีปิ๊งแวบหรือแรงบันดาลใจอะไรเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็ได้เนาะแล้วก็ go to the distance คุณเป็นคนที่มีความอดทนแข็งแกร่ง เนี่ยสามารถที่จะมุ่งพุ่งไปถึงจุดมุ่งหมาย ไปถึง goal ของคุณได้แน่นอน เพียงเชื่อมั่นนะคะ ว่าคุณทำได้ อย่าปล่อยให้อะไรมาครอบงำหรือมาบอกคุณว่าคุณทำไม่ได้นะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทนแข็งแกร่งทำได้แน่นอนจำไว้นะ แม่หมอลืมกดอัด <laughs> ค่ะ แล้วก็พี่ไพ่อยากบอกอะไรเนาะ จะใช้ Tarot Cozy Witch Tarot Deck สำหรับนี้เนาะ มาค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆนะ ขอพลังแห่งพระรัตนตรัยอันแผ่ไพศาลนี้จงสถิตในการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ รู้สึกวันนี้มีความสุข <laughs> ส่งพลังงานดีๆ ส่งพลังงานความสุขให้เพื่อนๆเนาะ มาค่ะ พี่ไพ่อยากบอกอะไร ว้าว Three of Wands เพียงแค่คุณก้าวขึ้นมา คุณก็จะได้ reward ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง Eight of Swords มองดูที่คุณสิ You are rushing with sparkling new idea มองดูคุณสิ คุณอะมีไอเดียต่างๆ มากมายที่แบบ sparkle ออกมานะจ๊ะ หนึ่งดาบเป็นไอเดียเนาะ ใบที่ 3 Seven of Swords Are your action really as selfless as you think? Page of Wands อู้ใบนี้แม่หมอไม่เคยได้เลยนะเนี่ย ตั้งแต่เปิดไพ่มา ถ้าแม่หมอวางไพ่เอียงนี่ขออภัยนะแม่หมอสายตาเอียงอะใส่แว่นแล้วแต่ก็ ก็ยังเอียงอยู่ <laughs> Page of Wands ดอกไม้เต็มเลยเนาะ Just because you are passionate about it doesn't mean it will be effortless แล้วก็ใต้สำรับคือ King of Cups Romanticize the present moment every chance you get มีความสุขกับทุกๆช่วงเวลาที่คุณอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่อะ ก็สามารถที่จะมีความสุขได้ในปัจจุบันขณะนั้นๆเลย อย่างเช่นแม่หมอทำไพ่อยู่ใช่ไหมแม่หมอตื่นมาแต่เช้าเลย แล้วก็รู้สึกแบบว่า มีความแบบอยากทำไพ่ให้เพื่อนๆตั้งแต่เช้า จะได้แบบดูกันเร็วๆ อะไรอย่างนี้เนาะ จะได้แบบส่งต่อพลังงาน ส่งต่อเรื่องราวดีๆ ให้เพื่อนๆ ไม่ว่าหน้าไพ่จะเป็นยังไงนะ ก็คือแบบได้ออกมาส่งสาร ได้ออกมาทำแล้ว อ่ะ มา ใบไม่มี major เนาะ ใบแรกเนี่ย Three of Wands ก็อย่างที่บอกไปนะคะ คือเห็นไหมให้ออกมาจากนอกประตูรั้ว คุณน่ะก็จะได้รับรางวัลแล้ว เพียงแค่คุณกล้าที่จะก้าวออกมา You will be rewarded one way or another คุณน่ะก็จะได้รางวัลไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพียงแค่คุณกล้าที่จะก้าวออกมาเนาะออกไปข้างนอก ออกจากกรอบ ออกจาก safe zone ของคุณ แล้วไอเดียมาแน่นอน การกระทำของคุณเป็นการเสียสละอย่างที่คิดจริงหรือ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของเราแล้วว่าจะจัดการยังไง แต่ก็ในการที่จะทำสิ่งต่างๆเนี้ยอย่าลืมถามตัวเองกลับมาด้วยในการที่จะลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะไรแบบนี้ บางทีคือแม่หมอไปดูคลิปของแม่หมอชุลีกรเมื่อวานนี้ค่ะ มามันเป็นขออภัยนะ คือพูดไม่เพราะ เป็นการส่งข้อความเตือนว่าอย่าให้ติดดี ถ้าอยากรู้อ่ะลองเข้าไปดูช่องแม่หมอได้เนาะจำไม่ได้แล้วว่าเป็น awakening หรือว่า spiritual อ่ะอย่างใบเนี้ยก็ทำให้แม่หมอลิงก์ถึงคำว่าอย่าติดดี การที่แบบลงมือทำในสิ่งนี้คุณคิดว่ามันดีนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันดีจริงหรือเปล่า อยากให้มองในหลายๆมุมประมาณนี้ค่ะ Page of Wands เนาะแค่เพราะคุณหลงใหลในสิ่งนั้นไม่ได้หมายความว่ามันจะง่ายดายที่สุด แม่หมอก็ภาษาอังกฤษเนาะการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะค่ะ ถ้าเรายังไม่เชี่ยวชาญยังไม่ถนัดอะมันก็อาจจะยังไม่ used to it อะเนาะมันไม่มีสิ่งไหนง่ายหรอกในการที่แบบเราลงมือทำไปเรื่อยๆ ยิ่งเราดำเนิน process โปรเจกต์ของเราไปเรื่อยๆอะมันก็จะมีทั้งแบบทั้งยากทั้งง่าย ทั้งทำได้หรือทำไม่ได้ หรือเราจะอาจจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญ หรือมันจะมีเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นเขาปลูกดอกกุหลาบใช่ไหมอาจจะแบบเจอเพลี้ยไฟ หรืออ้าวใบไหม้อ้าวแล้วยังไงโอ้ยจะบังเอิญไปโดนแล้วยอดดอกตูมหักอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็มีเรื่องราวมากมาย หรือแบบอ้าวทำไมรดน้ำไปแล้วทำไมดูเขาไม่สดชื่นเลยทำไมดูหงอย เราต้องแบบใส่ปุ๋ยอะไรไหมหรือแบบเอ๊ะฉันใส่ปุ๋ยมากไปหรือเปล่า ตอนนี้จะต้องแบบถึงเวลาที่จะต้องตัดดอกให้หมดแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วถึงช่วงนี้โอ้ยฝนมันสาดกระหน่ำมากเราต้อง move เข้ามาใต้เฉดไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องราวที่มันเป็น detail มันเป็นแบบมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะ แล้วก็เจ็ดเหรียญ Nurture what you have and see how it grow and grow ดูแลเลี้ยงดูในสิ่งที่คุณมีเนาะ แล้วก็ดูซิว่า การเติบโตขึ้นของเขาอะเป็นยังไง เหมือนเฝ้าฟูมฟักเลี้ยงดูต้นไม้น้อยใหญ่นี้อะแล้วก็เฝ้าดูเขาเติบโต เหมือนกับการที่คุณอะทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างไว้อะดูแล้วเหมือนคุณจะได้ก้าวออกมาทำอะไรบางอย่างนะ เหมือนแบบว่าคุณตัดสินใจแล้วแหละว่าคุณอะที่จะก้าวออกมาทำแล้วคุณมีไอเดีย คุณจะมีมุมมองที่ดีมากขึ้น ถามตัวเองอยู่เสมอนะ แล้วก็คุณรู้แล้วแหละว่าสิ่งที่คุณอะลงมือทำถึงแม้ว่าจะมี passion อะแต่มันก็ไม่ได้ง่าย คุณรู้ และสิ่งที่คุณอยากจะทำนี้อะก็ค่อยๆให้เขาเติบโต เติบโต ค่อยๆฟูมฟักไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด เหมือนต้นไม้เขาก็ต้องค่อยๆเติบโตไปในทุกๆวันเนาะ เหมือนเช่นกันกับโปรเจกต์ของคุณหรือสิ่งที่คุณอยากจะทำ คุณก็ทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ อย่างไม่หยุดยั้งเช่นกัน อ่ะ ใต้สำรับก็อย่างที่บอกก็คือเป็น King of Cup เนาะ ว่าในทุกๆโมเมนต์นะคะ มันมีความสุขซ่อนอยู่ในนั้น อยู่กับปัจจุบันขณะเนาะ แล้วก็มาไพ่ใบที่ 6 ถึงใบที่ 10 เนาะ Two of Wands. Your decision decide your future here, nothing else. ก็คือการตัดสินใจของคุณอะกำหนดอนาคตของคุณ มันก็เท่านั้นแหละ ไม่มีมากกว่านั้น แล้วก็ Judgment. All the signs say that you are exactly where you are supposed to be. Sign ทุกอย่างเนี่ย บอกคุณว่า บอกคุณ exactly เลยว่า คุณควรที่จะอยู่ตรงไหน The World โอ้โห Judgment ก็มา The World ก็มา ขอสั่นกระดิ่งหน่อย Yeah, you did it. Now do something to celebrate a job well done. ถึงเวลาเฉลิมฉลองแล้วนะจ๊ะ โอ้ย Ace of Pentacles เหรียญใหญ่มาก Wow, that's abundant opportunity. ความมั่งคั่งมาถึงคุณแล้ว โอกาสของความมั่งคั่งมาถึงคุณแล้ว โอ้โห Eight of Swords แปดดาบ Stop overthinking it and just do it. ใต้สำรับคือ Two of Swords. Wake up. What is that you truly want? ขอใบต่อมานะ แล้วก็ The Magician ใต้สำรับแม่หมอ ขอเปิดสองใบนี้ก็คือ อ่านก่อนเลยเนาะ Two of Swords ตื่นขึ้นมาค่ะ และอะไรคือสิ่งที่คุณน่ะต้องการจริงๆเนาะ การไม่เลือกแล้วก็การเป็นแม่มดเนาะ คุณ ถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วแหละ อะไรที่คุณต้องการจริงๆอะ แล้วก็ The Magician คุณมีทุกอย่างที่คุณต้องการ และก็คุณสามารถที่ทำทุกสิ่งที่คุณต้องการได้เช่นกัน ดูแล้วอะถึงแม้ว่าจะมีความลังเลใจเลือกไม่ได้นะ แต่ในที่สุดอะคุณมีความสามารถมีความพร้อมในตัวเองที่ อยู่แล้วอะในที่สุดก็จะแบบก็จะเลือกได้นะ จากไพ่ใต้สำรับ ขอขยาย8ดาบหน่อย ไพ่เขามาดีทุกใบเลยจบด้วย8ดาบคืออะไรอะอยากรู้8ดาบคือ The Tower Get ready things are about to get shaking up มันเป็นสัญญาณดีๆนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะ The Tower อะเขา เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาเขย่าคุณเลย มาขอดูขยายเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะ ว้าว Four of Wands ก็คือความมั่นคงเนาะ Family ครอบครัว is whoever make you feel the most safe and comfortable being you ครอบครัวเนี่ยเป็น คนที่ ทำให้คุณน่ะรู้สึกเป็น ตัวของตัวเองได้มากที่สุดเลยอะแล้วก็รู้สึกปลอดภัยด้วย ในเรื่องของครอบครัวเหรอเนี่ย อะ จากสิ่งที่คุณดำเนินมาเนาะ กล้าที่จะก้าวออกมามี inspire รู้แล้วแหละว่าจะต้องเดินไปในหนทางที่มันก็ไม่ได้ง่าย แล้วก็ทำสิ่งนี้ด้วยใจมุ่งมั่น ไปเรื่อยๆเนาะ คืออย่างที่บอกว่า Your decision decide your future here การที่คุณตัดสินใจทำอะไรลงไปเนี่ย มันเป็นก็คือเป็นการกำหนดอนาคตของคุณนั่นแหละ คุณลงมือทำโปรเจกต์ไป และนั่นก็คือโปรเจกต์ของคุณก็จะสำเร็จ แล้ว Judgment กับ The World อ่ะเขาออกมาบอกว่า All the signs say that you are exactly where you're supposed to be ทุกๆสัญญาณนะคะเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณอ่ะควรที่จะ อยู่ตรงไหนเนาะ ทุกป้ายบอกว่าคุณควรอยู่ตรงที่คุณควรอยู่ คือมันมีไซน์มีสัญญาณมาแล้วอะว่าทางนี้เส้นทางนี้ตรงนี้แหละถูกต้องแล้ว แล้วก็ The World ถึงเวลาที่เฉลิมฉลองแล้วเนาะ เย้ คุณทำได้แล้ว ตอนนี้ทำอะไรสักอย่างเพื่อเฉลิมฉลองงานที่ทำได้ดีหน่อยสิ เห็นไหม แล้วก็เงินที่แบบเป็นเหรียญใหญ่มากนะ ว้าว โอกาสดีๆ มากมายจริงๆ โอกาสของความมั่งคั่ง แล้วก็ถ้าคุณจะมีความคิดวิตกกังวล คิดมากเกินไปอ่ะ บางทีการที่อย่างที่บอกเนาะว่า Page of Wands ใบเนี้ย การสิ่งที่คุณมี passion กับมันอ่ะ มันก็ไม่ได้ง่ายเนาะ ก่อนหน้านี้ที่แม่หมอแปลผิดนี่ขออภัยนะเพื่อนๆ แล้วก็ไปแปลมาใหม่แล้ว ก็ใบเนี้ยเขาบอกเลยว่าหนทางการดำเนินไปของการทำโปรเจกต์ในสิ่งที่คุณมี passion เนี่ยมันไม่ได้ง่าย ในทุกๆอย่างอ่ะมันไม่มีอะไรง่ายไม่ว่าจะงานไหนเนาะ ก็ให้เลิกคิดมากแล้วก็ลงมือทำ วันนี้อาจจะทำได้แค่ 0.5 แต่ว่ามันก็ยังก้าวหน้าได้ทำ นึกออกไหมคะ ประมาณนั้นแหละ แล้วจากการที่คุณคิดเยอะคิดมาก แต่คุณก็ลงมือทำในตรงนี้นะ เขาบอกแล้วว่าให้เลิกคิดมาก แล้วก็ลงมือทำไปซะ สิ่งนี้มันจะเกิดให้เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเลย เขาบอกว่า get ready things are about to get shaken up เตรียมตัวไว้ให้ดี สิ่งต่างๆกำลังจะสั่นสะเทือน สิ่งต่างๆกำลังจะสั่นสะเทือนในที่นี้เนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว เพราะว่าเขาบอกว่า get ready เลยใช่ไหม แสดงว่าแบบ ตอนนี้เลย อะไรประมาณเนี้ย เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เลย เร่งด่วนเลย โอ้ย แม่หมอสับไพ่แล้วแม่หมอกระแทกเนาะ แล้วก็ในเรื่องของครอบครัวค่ะ ถึงแม้ว่าข้างนอกอ่ะ มันจะดูแล้วเห็นไหมที่เขาแบบมองออกไปนอกหน้าต่างมีลมฝนฟ้าฟาดเปี้ยงมาใส่บ้านบนต้นไม้เนาะ แต่ว่าครอบครัวของคุณก็ยังอยู่ตรงนี้ คอย support เหมือนกับว่าอันเนี้ยเป็นบ้านหลังที่2ของคุณ หรือเป็นโปรเจกต์งานที่มันเกิดขึ้น แบบอาจจะฟ้าฟาดเปี้ยงลงมาเลย แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะ มันเป็นแบบการสั่นสะเทือนอะ ที่จะก่อให้เกิดการตระหนักรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ครอบครัวของคุณนี่แหละคือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด บางทีอ่ะอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับที่ทำงานของคุณก็ได้ที่คุณจะได้เจอเนาะ แล้วคุณอ่ะก็จะมารับรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะ มันก็เป็นสิ่งภายนอกนอกนอก ความสัมพันธ์วงนอกอะไรประมาณเนี้ย เป็นเหมือนก้อน เป็นเหมือน ทรายเล็กๆที่ ถมอยู่ในขวดโหลอะมันไม่ใช่เป็นก้อนกรวดก้อนใหญ่ ประมาณเนี้ยทำไมรู้สึกแบบนั้นก็ไม่รู้เนาะอยู่ดีๆก็แวบเข้ามา เหมือนกับว่าสิ่งที่เจออะมันก็ไม่ได้เรื่องใหญ่ขนาดนั้น เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นใช่ไหมถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ เออ มันอาจจะเป็นการที่เราเห็นเหตุการณ์นี้ แล้วทำให้เราตระหนักรู้ก็ได้นะ ว่า เออจริงๆแล้วครอบครัวเราเนี่ยแหละสำคัญที่สุด แล้วเขาอะใส่ใจสนใจดูแลเราอะ ทำให้เราแบบได้เป็นตัวของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วรู้สึกปลอดภัย ที่สุดแล้วก็ได้ อย่างที่บอกเนาะมันมีการตัดสินใจ มีการก้าวออกมา มีการเลือก มีการที่จะต้องแบบเลือกอย่างแท้จริง เพราะว่าใบนี้ก็ก้าวออกมาใช่ไหม ใบนี้ก็ตัดสินใจเลือก ใบนี้ก็เลือกซะเถอะ แล้วก็ออกมารองรับด้วย The Magician คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะ มั่นใจในตัวเองไว้ อย่างจาก Oracle สำรับนี้ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ โอกาสอะเข้ามา โอกาสเข้ามา เนี่ย ใบเนี้ย โอกาสมาแล้วทุ่มเท เวลาทุ่มเท อันเนี้ย ใบนี้ เหมือนแบบขยายออกมาจากไพ่ Oracle อีกทีหนึ่งเลยเนาะ แล้วใบเนี้ย Magician อะ ก็คือคุณไปได้ไกลเป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง มีความอดทนเนาะ คุณสามารถที่จะไปถึงโกของคุณได้ เพราะคุณ พร้อมแล้วนี่ไง เห็นไหม เชื่อมั่นนะคะ เพราะว่าแม่หมอเชื่ออยู่เสมอว่าไพ่อะไม่โกหก ถึงแม้ว่าจะมี overthinking มาตรงนี้บ้าง แทรกบ้าง เพราะว่าคนเราอะมันควบคุมอารมณ์ความรู้สึกอะมันไม่ได้เนาะ กับความคิดมากหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ The Tower เนี่ยเป็นใบขยาย อย่างที่บอกเนาะว่าคุณอาจจะไปเห็นเหตุการณ์นี้มันสั่นคลอนเข้าไปในส่วนลึกของจิตวิญญาณของคุณเลยก็ได้ และนั่นแหละทำให้คุณมองเห็น ความทรงคุณค่าของครอบครัวที่คุณมี นั่นแหละ และนี่ก็คือสิ่งที่พี่ไพ่อยากจะบอกเนาะ จาก Tarot Deck สำหรับนี้ ขอบคุณพี่ไพ่นะคะ เดี๋ยวมาดู The Past Life Energy Oracle กัน ก็จะมีเสียงเครื่องซักผ้าอยู่เสมอเนาะ เวลาแม่หมอทำคลิปอะก็เพราะว่าเป็นวันหยุดอะค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ ขอพลังแห่งพระรัตนตรัยอันแผ่ไพศาลนี้จงสถิตในการอ่านไพ่ในครั้งนี้ค่ะ พี่ไพ่อยากบอกอะไร ขอสองใบ Success แล้วก็ wealth เพื่อนๆ แม่หมอไม่ได้ทำไพ่นะ สับให้เห็น ก็ success และ wealth ออกมายืนยันเนาะว่าเพียงแค่คุณเลือกตัดสินใจลงมือทำความสำเร็จจะไปไหนเสีย personal or professional achievement เลยทีเดียว wealth คือความมั่งคั่งมั่นคง abundance entitlement เห็นไหม มีปราสาทราชวังแต่งตัวหรูหรา อยู่กับคู่ของคุณด้วย มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เลย อย่างที่บอกเนาะว่าการที่เราอะลงมือทำ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปอย่างไม่หยุดยั้ง ในโปรเจกต์หรือในสิ่งที่คุณอยากจะทำ สิ่งที่คุณวางแผนวางแผน หรือคุณมีความรักความชอบในสิ่งนั้นๆน่ะ วันหนึ่งมันต้องประสบความสำเร็จแน่นอน แม่หมอเชื่อ เชื่อ เชื่ออย่างแบบเต็มหัวใจเลย ว่าเป็นเช่นนั้นแหละ แล้วดูดิไพ่ก็ออกมายืนยัน รับพลังงานของความ success และ wealth นี้ไปนะคะเพื่อนๆ และนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอก พี่ไพ่อยากบอกกับเพื่อนๆนะ คือแบบอยากสั่นกระดิ่งมากๆ ขอสั่นปิดท้าย <laughs> ทั้ง success และ wealth มาเลยอะจบด้วยไพ่สองใบนี้นะ ให้เพื่อนๆ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากดูดวงนะคะ สามารถที่จะเข้าไปเช็คได้ที่ description นะ แม่หมอยังไม่ได้ทำ LINE Official ดีๆ เลย เดี๋ยวจะพยายามทำ วันนี้แม่หมอต้องไปต่อบัตรเข้าที่ทำงานก่อน มันเป็นเกี่ยวกับ government อะมันจะกระบวนการเยอะนิดนึง ก็นั่นแหละค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอส่งพลังงานดีๆ ให้เพื่อนๆ ด้วย success and wealth เท่านี้นะคะในวันนี้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ด้วยรัก Arcposh Tales บ๊ายบาย